สวัสดีค่ะดิฉันแอนน์เด็ดพยากรณ์มาทำนาย คุณวันศุกร์ประจำเดือนสิงหาคม 2566 นะคะ ฉันทำนาย ด้วย ศาสตร์คัมภีร์มหาสัตตเลขและไพ่ต่างๆ สนใจก็ เชิญดูได้เลยนะคะ ลูกค้าเก่าๆก็ที่หาดิฉันไม่เจอก็กรุณาหาดิฉันให้เจอ ตามสไตล์นะคะดิฉันจะอินดี้หน่อย โอเคทายเลยนะคะคุณวันศุกร์คะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างในสิงหาคม 2566 นี้ โอ้ติดมา2ใบโอ้ติดมา4ใบเดี๋ยวอันนี้แปะไว้ก่อน โอ้ อันนี้โป๊ะเอาปิดไว้ปุ๊บ ไหนๆมาแล้วก็เปิดซะเลย เป็นช่วงที่คุณ วันศุกร์มีความสบายใจ ในเรื่องของความรักหรือว่ามีเพื่อน ที่ รู้ใจหรืออาจจะเป็นเพื่อนซี้ที่อาจจะไปไหนมาไหนด้วยกันแล้วก็รู้สึกดีนะคะ หรืออาจจะเป็นแฟนก็ได้ lover แต่เดี๋ยวจะไม่ทาย lover เป็นแฟนอย่างเดียวจะทายว่าคุณอาจจะได้เจอกัลยาณมิตรหรืออะไรก็ได้นะคะ มันจะมีบางอย่างที่จบ เช่นทำงานจบ หรือ ขอประทานโทษนะคะ ที่มีเสียงนี้โอเคหวังว่า จะไม่ได้ยิน ก็ มีบางเรื่องที่จบ จบแล้วเป็นไงจบแล้วดี เพราะว่า คุณเบื่อคุณหงุดหงิดคุณแบบรำคาญการจู้จี้จุกจิกมานานมากอะ แต่ในขณะเดียวกันในเดือนเนี้ยถ้าคุณ วางใจไม่ถูกคุณก็ยังรู้สึกจู้จี้จุกจิก คือเบื่อการจู้จี้จุกจิกอยู่อีก เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำได้ถ้าคุณมีงานทำนะคะถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานก็ มุ่งหน้ามุ่งตาทำงานไปเถอะเพราะว่า ทำแล้วดีทำแล้ว เจริญเป็นคนที่สู้เป็นคนที่ ขยันขันแข็งเป็นคนที่สู้แล้วชนะ ในเมื่อคุณเป็นคนที่สู้แล้วชนะ ไม่ว่าสิ่งที่คุณสู้นั้นมันสู้กับใจตัวเองหรือสู้กับ อะไรบางอย่างคุณสู้แล้วชนะก็ขอให้สู้ต่อไป แต่อารมณ์ อาจจะมีการแบบเบื่อเบื่ออยากๆอะไรเกิดขึ้นบ้างก็ หันไปฟังเพลงหรือ สวดมนต์หรืออะไรก็ได้ที่ถูกจริตกับคุณ มันก็จะช่วยคุณให้ผ่านพ้นไปได้ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ค่ะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ คุณวันศุกร์สวัสดีค่ะ